ก็วันนี้อยากอีบอกใครคนหนึ่งว่า ขอบคุณมากสำหรับสิ่งดีๆที่มอบให้โดยที่เขาให้มาตลอดแต่เราไม่เคยเห็นเลย เป็นเพราะว่าเรา ถือทิฐิมาก ไม่สนใจอะไร คิดตามความคิดของตัวเอง คิดว่าเขาไม่ดีทั้งๆเขาดีเรามีอคติ คิดว่าเขาไม่สนใจทั้งๆที่เขาช่วยรอบทาง เราความคิดโง่ๆเป็นเนี้ยถึงมัน มันทำให้ ไม่มีเขาอยู่ในวันนี้ อยากที่บอกว่าขอบคุณ ขอบคุณ ที่ทำให้ตาสว่างวันนี้ ถ้าไม่มีคนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันอีกเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า อยากให้เขารู้ว่าเออ วันนี้เรารู้แล้วเราขอโทษ ก็ยังไงเอาไปว่าไม่ให้เราก็ไม่รู้ แต่อยากให้รู้ว่า เรายังมีความรู้สึกดีๆที่ให้เขาเสมอ ถ้าใครที่มีคนรักอยู่ก็ขอให้ ดูแลความรู้สึกกันให้ดี ก่อนที่มันอีไม่มีวันนั้นส่วนใหญ่คนเรามันจะเสียไปเร็วตัวเห็นคุณค่าแต่ตอนที่อยู่มันมันเลยไม่เห็นไหมมันไม่รู้สึกตัวมันจะรู้สึกตัวเมื่อเสียไป ถึงเสียไปแล้วมันไม่รู้มันได้กลับคืนมาไหม อาจจะได้หรือว่าไม่ได้มันก็แล้วแต่ความรู้สึกของเขา แต่เรา เราก็ทำอะไรไม่ได้ที่ทำได้ก็คือเรารู้ตัวว่าผิดเราก็แก้ไขในสิ่งที่เป็นอยู่ ในปัจจุบัน การอยากย้ายข้อคิดว่า อย่าลืมใส่ใจในวันที่อยู่ด้วยกัน เพราะถ้าเสียไปแล้ว บางคนก็ได้กลับมาบางคนก็เสียก็ไปตลอด ดูแลเอาใจใส่กันเป็นห่วงกันมีอะไรก็พูดกันอย่าเก็บไว้การที่เราเก็บมันนะมันจะเกิดผลเสียทางเพศเพราะว่าต่างคนต่างใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ไม่ได้ใจไม่ได้รู้ว่าเขาคิดอะไร ไม่รู้ว่าเขาเขานึกอะไร ผิดถูกอะไรไม่รู้ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรไม่รู้แต่ที่รู้เรามันคิดแต่เราไม่เลียวถึงนั้นแล้วมันทำให้เกิดผลเสีย จำไว้ยิ่งถ้าใครที่มีความรักมีคนรักมีครอบครัวนี้ต้องหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกัน มันจะได้แก้ไขในสิ่งที่มันผิดนะคนที่ทำมันมันไม่รู้ตัวไม่ว่าผิด แต่คนที่อยู่ด้วยกันเลยต้องบอกว่าผิดไอ้นี่นะแก้ได้ไหมปรับปรุงได้ไหม เพื่อวันที่ดีของวันข้างหน้าต้องต้องหันหน้าพูดเข้าหากันมีได้คุยกันอย่าปิด อย่าอย่าคิดเองเด็ดขาดเพราะผลเสียมาก เนี่ยเคยเคยโดนมาแล้วถึงบอกกัน เป็นคนที่มีอะไรชอบเก็บไว้ในใจเก็บไว้เก็บไว้ก็เป็นปลื้มไม่พูดได้ก็มีสามัญสำนึกพ้นจุดท้ายสำนึกเลยตัวเองสำนึกเองสำนึกว่าฉลาดว่าเขาคิดเองเขาเองบางทีก็ไม่ใช่รู้เรื่องแต่ตัวเองคิดไปไม่แล้ว นั่นเลยถึงมานั่งเสียใจทีหลัง อืม ก็เอาไว้เป็นบทเรียนกันแล้วกันถ้าใครได้ฟังกันนะ ค่ะขอบคุณค่ะ